ตอบข้อสงสัยนะครับว่านาฬิกา 3 รุ่นนี้ต่างกันยังไงนะครับ ในตัวของ Redmi Watch 5 Redmi Watch 5 Lite และ Redmi Watch 5 Active ครับ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับคือสีนะครับ ในส่วนของ Redmi Watch 5 จะมีด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะครับ คือสีม่วง สีดำ และสีเงินครับ ในส่วนของ Watch 5 Lite นะครับจะมี 2 สีครับ คือสีดำและสีทองครับ Redmi Watch 5 Active นะครับจะมี 2 สีครับ คือสีดำและสีเงินครับ ในส่วนของข้อที่2นะครับจะเป็นในส่วนของขนาดหน้าจอและรูปแบบหน้าจอนะครับ ในตัวของ Redmi Watch 5 นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 2.07 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED ครับ Redmi Watch 5 Lite นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 1.96 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ AMOLED ครับ Redmi Watch 5 Active นะครับ หน้าจอจะอยู่ที่ 2.0 นิ้วนะครับ หน้าจอเป็น LCD ครับ แต่ในเรื่องของขนาดหน้าจอนะครับ ผมจะเห็นได้ชัดว่ามันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็อาจจะดูที่ข้อมือนะครับว่าใครอยากได้รุ่นประมาณไหนครับ ส่วนฟีเจอร์พื้นฐานนะครับ ในส่วนของเซ็นเซอร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวัดอัตราการนอนหลับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดออกซิเจนในเลือด หรือวัดอัตราการก้าวนะครับ หรือวัดความเครียด ทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ สามารถวัดได้เหมือนกันครับ และข้อต่อมานะครับ เรื่องมาตรฐานการกันน้ำนะครับ ในส่วนของ Redmi Watch 5 นะครับ จะมีมาตรฐานอยู่ที่ 5 ATM นะครับ หรือว่าสามารถดำน้ำลึกได้ถึง 50 เมตรนะครับ และที่สำคัญนะครับ ส่งผลให้เขาเนี่ยมีโหมดออกกำลังกายถึง 150 โหมด เพราะว่ารองรับกีฬาทางน้ำด้วยครับ และตัว Redmi Watch 5 Lite นะครับ ก็จะเหมือน Redmi Watch 5 เลยนะครับ Redmi Watch 5 Active นะครับ ตัวนี้นะครับจะมาตรฐานการกันน้ำอยู่ที่ IPX8 นะครับ ก็คือสามารถใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปได้ ใส่อาบน้ำใส่ล้างมือ ใส่เล่นน้ำพื้นฐานได้ครับ ทำให้เขานะครับมีโหมดออกกำลังกายอยู่ที่ 140 โหมด ไม่รองรับกีฬาทางน้ำครับ ข้อต่อมานะครับในเรื่องของ GPS ในตัวนะครับ ในส่วนของ Redmi Watch 5 นะครับจะมี GPS ในตัวนะครับ และรองรับโหมด Always on Display ครับ ในส่วนของ Redmi Watch 5 Lite ก็จะเหมือน Redmi Watch 5 เหมือนกันครับ มี GPS ในตัวและรองรับโหมด Always on Display ครับ ตัวสุดท้ายนะครับ Redmi Watch 5 Active นะครับ ตัวนี้จะไม่มี GPS ในตัวและไม่ได้รองรับโหมด Always on Display ครับ และข้อต่อมานะครับในเรื่องของการฟังเพลงนะครับ ในข้อต่อมานะครับในเรื่องของการฟังเพลงนะครับ ตัว Redmi Watch 5 นะครับจะพิเศษกว่ารุ่นอื่นๆนะครับ เพราะเขาสามารถเพิ่มเพลงลงนาฬิกา และสามารถฟังผ่านหูฟังได้ครับ และ 2 รุ่นนี้นะครับ Redmi Watch 5 Lite และ Active นะครับ ไม่สามารถโหลดเพลงลงนาฬิกาได้ แต่สามารถควบคุมเพลงผ่านนาฬิกาได้นะครับ เมื่อเราฟังเพลงผ่านโทรศัพท์ครับ ในข้อต่อมานะครับจะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของ Redmi Watch 5 นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถใช้แบตเตอรี่สูงสุดได้ถึง 24 วันครับ และ 2 ตัวนี้นะครับคือ Redmi Watch 5 Lite และ Redmi Watch 5 Active นะครับ สามารถใช้แบตเตอรี่ได้สูงสุดถึง 18 วันครับ และข้อสุดท้ายนะครับที่ทุกคนรอคอยนะครับในเรื่องของการโทรนะครับ ในส่วนของตัว Redmi Watch 5 นะครับ ตัวนี้นะครับสามารถรองรับการโทรออกและรับสายได้ทั้งเบอร์โทรและแอปพลิเคชันครับ และเช่นเดิมนะครับ ในส่วนของ Redmi Watch 5 Lite และ Redmi Watch 5 Active นะครับ สามารถรองรับการโทรและรับสายผ่านเบอร์โทรเท่านั้นครับ หลังจากได้รู้ฟังก์ชันแล้วเป็นยังไงกันบ้างครับ เลือกได้หรือยังนะครับ ลองเลือกตามสไตล์ที่ตัวเองต้องการได้เลยครับ และนาฬิกาทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับ ถ้าเกิดว่ามีปัญหานะครับ ร้าน Bear Electric Store นะครับ ประกันศูนย์ไทยให้ 1 ปีครับ